สวัสดีค่ะ ศิริวรรณ สังเวียนกสิกิจ อ้อมค่ะ นิสัยเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน หลายๆอย่างในชีวิตของเราเปลี่ยน เมื่อก่อนคิดว่าการเป็นคนดีก็คือการที่เราเป็นลูกที่ดี เชื่อฟังพ่อแม่ ไม่ กลับบ้านตรงเวลา แล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหากับใคร ยอมได้ก็ยอม ตัวเองคิดเสมอว่าตัวเองเป็นคนดี แล้วก็พยายามทำตัวให้ดี แต่พอเรามารู้จักพระเจ้า ปรากฏว่าความดีของเราไม่ได้ช่วยให้เราได้รับความรอด ส่วนตัวอ่านพระคัมภีร์ในข้อเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดถึงข้อเก้า กล่าวไว้ว่าด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอด นั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ และไม่ใช่ด้วยตัวท่านทั้งหลายกระทำเอง แต่พระเจ้าทรงประทานให้ ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้ เพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ จากข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ทำให้เรารู้ว่า เราก็ไม่ได้เป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีทั้งความดีและความชั่วปะปนกัน แต่โดยเมื่อเราเชื่อพระเจ้า พระเจ้าก็ประทานความรอดให้กับเรา เราก็ได้เข้ามาอยู่ในทางของพระเจ้า ก็มีพี่เลี้ยง เริ่มอ่านพระคัมภีร์มากขึ้น จากคนที่เงียบๆ แล้วก็มีมุมอยู่ในมุมของตัวเอง ก็เริ่มที่จะ พบปะคนอื่นมากขึ้น มีมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้น และมากกว่านั้นพระเจ้าก็ให้เราเป็นคนที่ยอม ยอมกับพระเจ้า เมื่อก่อนดื้อก็ดื้อดื้อ และสุดท้ายเราก็ต้องยอมกับพระเจ้า แต่เมื่อเรายอมกับพระเจ้าเราก็เห็นว่าชีวิตของเราเปลี่ยนแปลง แล้วก็เห็นการเติบโต แล้วชีวิตของเราก็มีสันติสุข แล้วก็มีเป้าหมายในการเดินกับพระเจ้ามากขึ้น อ้อมอยู่กรุงเทพ แต่พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัด แต่ก็ทำได้ก็คืออธิษฐานเผื่อเขาทุกวัน โทรหาเขาทุกวัน ก็เห็นว่าพระเจ้าก็ดูแล พ่อแม่แทนเราจริงๆ ปัจจุบันอายุมากขึ้น แต่แม่ก็มีความสุข มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง เดิน ไปไหนมาไหนสะดวก แล้วก็ทุกครั้งที่โทรไปหาแม่ก็จะให้อธิษฐานเผื่อเสมอ เมื่อมีหน้าผลไม้แม่ก็ เอาขึ้นมาให้พี่น้องในแคร์กิน ก็เห็นว่าพระเจ้าดูแลพ่อกับแม่แทนอ้อมจริงๆ คิดเสมอว่า ไม่อยากให้งานเป็นอุปสรรคในการแสวงหาพระเจ้า เดิมทีเนี่ย บริษัทก็กำลังโยกย้ายไปนอกเมือง ตัวเองก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ตามบริษัทเดิมไป แล้วก็ได้ไปสมัครงานที่ใหม่ ซึ่งเจ้าของเป็นคริสเตียน แล้วก็ ดูแลรายละเอียดพนักงานอย่างดี ตัวเองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ แต่ก็เห็นว่าพระเจ้าก็ดูแลทั้ง โบนัสที่ดี สวัสดิการที่ดี แถมได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วย ก็เห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่จัดเตรียมให้กับเราจริงๆ เมื่อเราเลือกที่จะ แสวงหาพระเจ้าแล้ว แล้วตัวเองก็ได้มีโอกาสได้ไปโครงสร้างหรือกิจกรรมที่โบสถ์ได้ เพราะว่าหนึ่งใกล้โบสถ์และใกล้บ้าน ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมงานที่ดีเมื่อเราเลือกพระเจ้าก่อน ตัวเองไม่เคยขาดสิ่งดีใดๆเลย ตัวเองก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง แต่งตัวในแบบที่ตัวเองชอบ แต่พระเจ้าก็รู้จักเราดี บางอย่างที่เราต้องการหรือชอบ มันก็ค่อนข้างที่จะมีราคา แต่ก็ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แต่มากกว่านั้นคือ พระเจ้าก็อวยพรผ่านน้องสาว ผ่านเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ ก็เห็นว่าพระเจ้าก็ดูแล ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า กระเป๋า นาฬิกา น้ำหอม ก็รู้เลยว่าพระเจ้าจัดสรรจัดเตรียมให้กับเรา ในในสิ่งที่เราชอบและต้องการและเหมาะสมกับเรา ไม่ใช่มนุษย์แน่นอน แต่พระเจ้าเท่านั้นที่ที่ให้เราได้ พระพรเมื่อเราเลือกตัดสินใจ เชื่อพระเจ้า การตัดสินใจเมื่อก่อนคิดว่ามันยาก แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยาก เมื่อความคิดเปลี่ยนมันก็ง่าย ทำให้เรามีเป้าหมาย และรู้ว่า โลกนี้ก็ชั่วคราว เลยตั้งใจเดินกับพระเจ้า ขอหนุนใจพี่น้องคริสเตียนและแขกผู้มีเกียรติที่มาในวันนี้ การที่เราเลือกพระเจ้าก่อน เราไม่ต้องกังวลสิ่งใด พระเจ้าจะดูแลปกป้องและอวยพร ตัวเราและครอบครัวเรา แล้วก็เห็นพระพระพรที่ตามมาอีกมากมาย พระยาเวห์จะทรงทำให้ท่านอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพงศ์พันธุ์ของตัวท่านเอง พันธุ์ของฝูงสัตว์ของท่านและผลแห่งแผ่นดินของท่าน ในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของท่าน ว่าจะประทานแก่ท่าน พระยาเวห์จะทรงเปิดคลังฟ้าสวรรค์อันดีของพระองค์ประทานฝนแก่แผ่นดินของท่านตามฤดูกาล และทรงอวยพรแก่งานแห่งมือของท่าน และท่านจะให้หลายประชาชาติขอยืม แต่ท่านจะไม่ขอยืม ถ้าท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ และระวังที่จะทำตาม พระยาเวห์จะทรงทำให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง ทำให้สูงขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ให้ต่ำลง พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นจริงสำหรับอ้อมเสมอมา และเชื่อว่าจะเป็นจริงสำหรับพี่น้องเช่นกัน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
ประกาศให้ทุกคนเห็นชัยชนะในพระเยซู